ทีนี้จากเหตุการณ์นะคะในส่วนของน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ พาคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีระทึกค่ะ เป็นรถเก๋งที่พลัดตกฝายเก่า คลองห้วยโจดในจังหวัดสระแก้ว ช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านเนี่ยก็ต้องเร่งช่วยกันนะคะ เพื่อช่วยชีวิตผู้ที่ติดอยู่ภายในรถยนต์ท่ามกลางกระแสน้ำป่าที่ไหลรุนแรง แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อไว้ได้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะ ก็เป็นเหตุที่เกิดจากน้ำป่าซัดรถยนต์เก๋งสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนพลัดตกฝายเก่า คลองบ้านห้วยโจดซึ่งอยู่ด้านหลังสถานีอนามัยห้วยโจดในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วทำให้รถเนี่ยพลิกหงายท้องติดคาต้นไม้บริเวณด้านหน้า แล้วก็ทิ่มปักคลองกลางนะคะ ทิ่มปักลงไปกลางคลองเลย เห็นเพียงแค่ท้ายรถเนี่ยโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเท่านั้น ท่ามกลางสายน้ำในลำคลองที่ไหลหลากอย่างรุนแรง จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสระแก้วและชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะ ใช้เชือกโยงจากด้านบนไปยังตัวรถ ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยประมาณ 4-5 คนเนี่ยจะลงไปงัดประตูด้านหลัง เพื่อเร่งนำตัวผู้ที่ติดอยู่ในรถเนี่ยขึ้นฝั่งโดยมีทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.วัฒนานคร รอให้การช่วยเหลืออยู่ด้านบนถนน ท่ามกลางเสียงลุ้นระทึกจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็ชาวบ้านนะคะ จนกระทั่งเวลา 21 นาฬิกาค่ะ หน่วยกู้ภัยเนี่ยก็สามารถดึงตัวรถขึ้นพ้นน้ำขึ้นมาได้ แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตของชายวัยกลางคนที่เสียชีวิตอยู่ภายในรถได้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลก่อนประสานญาติให้เข้ารับศพในวันนี้ค่ะ